สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะนะคะ พวกหน้าตัวผู้บางตัวก็ยังใช้วิธีเดิมๆวันวันหนึ่งการงานไม่ทำเปิดเพลงยาวๆไปแล้วก็ให้คอมเมนต์ไหนแซะให้นินทาให้ด่าผู้หญิงโดยไม่กล้าออกชื่อด้วยซ้ำไปหน้าตัวผู้อิบอาย อันนี้ก็โคตรแมนลูกผู้ชายมากเลยนะคะ เปิดเพลงทั้งวันการงานไม่ทำแล้วก็ไปเม้นด่าผู้หญิงอีเวนนี่เมาแล้วชอบไปอย่างนู้นอย่างนี้อีเวนนี่ใครกล้าเอ่ยชื่อเขาไหมคะ เป็นลูกผู้ชายจิกด่าผู้หญิงอย่างนี้ลับหลังด้วยไอ้พวกหน้าตัวผู้เนี่ยน่าเกลียดจริงๆแล้วทำโดยไม่คิดว่าคนที่จะเดือดร้อนถ้าหากถูกขุดขึ้นมาไม่ใช่คุณ แต่ผู้หญิงอีกคนนึงจะเดือดร้อนไหมถ้าเกิดที่ฉันทนอะไรไม่ไหวแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องย่อของนิทาน มงกุฎดอกส้มหรือดอกส้มสีทอง ไอ้พวกที่เป็นเมียน้อยคนที่สี่อะไรแบบเนี้ยนะอีพวกที่เป็นเมียคุณท่านแล้วก็มีเรื่องราวมากมายในเคหาสน์ใหญ่ของท่านเจ้าสัว อะไรแบบเนี้ยถ้าดิฉันลุกขึ้นมาแต่งนิยายเรื่องนี้หรือมาเขียนเรื่องย่อของนิยายเรื่องนี้ใครจะสะดุ้ง ใครจะสะดุ้งคะ เรื่องพวกนี้ขุดไม่ยากนะคะ ตามไม่ยากขุดไม่ยากค่ะระวัง อย่าให้หมดความอดทนกันคุณอยากจะอธิบายอะไรในส่วนของคุณทำไมคุณไม่ทำคลิปหรือขึ้นไลฟ์ขึ้นมาแล้วก็อธิบายจะพูดอะไรก็พูดให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ทำตัวเป็นอีแอบแบบนี้ไอ้พวกหน้าตัวผู้เนี่ยชาติชั่วค่ะ การขอโทษ กับคนที่เราทำผิดต่อเขาเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องน่าชื่นชม แต่ขอโทษแล้วไปป้ายความผิดให้คนอื่นเนี่ย มันไม่แมนเลยนะคะ อย่างคุณไม่น่าจะชื่อเสือ เป็นแมวยังไม่ได้เลยบอกให้ เป็นตัวตะกวดไอ้ที่ตัวกินไก่อยู่ในน้ำมันน่าจะได้อยู่นะคะเอากันตรงๆอย่างเงี้ยเอากันตรงๆแบบเนี้ย ขอโทษคุณแหม่มเป็นเรื่องดีค่ะถ้าคุณเคยไปด่าทอไปอะไรไปว่าเธอเป็นเรื่องดี แต่การมาป้ายสีว่าเขากรอกหูเขากรอกหูเขากรอกหูเนี่ยคุณมีหลักฐานไหมคะ ปากพล่อยๆคนที่หลอกเงินผู้หญิงได้เนี่ยมันพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ สามารถจะพูดให้ผู้หญิงคนหนึ่งเซ็นเช็คให้หนึ่งแสนเอาไปเข้าธนาคารให้ด้วย ได้ง่ายๆแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะพูดอะไรก็ได้ง่ายๆโดยที่มันเป็นความจริงหรือไม่คุณไม่สนใจคิดแต่ว่าถ้าทำลายสาวิตรีได้คุณก็จะทำลายด้วยปาก พอสาวิตรีไม่หลงกล คุณก็ต้องทำลายสาวิตรี แล้วก็ชักชวนคนอื่นมาทำลายด้วย คงไม่มีใครไปถามคุณอีกแล้วค่ะว่าคุณออกมาเพราะอะไร ดิฉันอธิบายชัดเจนแล้ว เพราะว่ารอนไปพูดอะไรบางอย่าง ว่าโดนคุณหลอกโดนคุณเอาเงินไปอะไรยังไง แล้วก็ปรึกษากับสาวิตรี สาวิตรีก็ให้คำแนะนำบอกให้ระวังเนื้อระวังตัว อย่างนู้นอย่างนี้ จากนั้นรอนก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณ ว่าสาวิตรีใส่ร้ายคุณสาวิตรีจะทำให้คุณกับรอนแตกแยกกัน คุณก็เลยถอนตัวออกมา ถอยออกมา แล้วก็พากัน แทนที่จะถอยออกมาเงียบๆพระสาวิตรีก็ก็เห็นอยู่ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าพวกคุณถอยออกมากัน สาวิตรีก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เรื่องนี้ฉันก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย จนกระทั่งพวกคุณวันวันหนึ่งเป็นอีแอบเปิดเพลงกันอย่างเงี้ย แล้วก็แซะไปแซะมาแซะไปแซะมา จน มีคนนั้นคนนี้เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปพูดไปโพสต์ คุณจะให้ ฝั่งเราเนี่ยต้องทนให้คุณนั่งเป็นอีแอบ กูเป็นควายกูกินหญ้าจนไส้เขียวไปหมด อย่างนู้นอย่างนี้ อย่างที่บอกปากคุณถ้าหลอกเงินผู้หญิง ให้เซ็น เอาเงินเข้าธนาคารให้ได้หนึ่งแสนเนี่ย คุณเป็นคนฉลาดที่จะโน้มน้าวจิตใจใครก็ได้ แล้วตอนนี้ดูสิ ใครวิ่งเข้าไปหาคุณบ้าง เดี๋ยวดูใน เม้นถัดไปนะคะ เห็นการเรียกหาส้มโอไหมคะ ให้คนที่ชื่อเดีย เรียกหาส้มโอ คือส้มโอเข้าไปเม้นแล้วให้ส้มโอมาเม้นใหม่ ตอนนี้ก็คือรวมพลกันครบถ้วนครบกระบวนความแล้วนะคะ และไม่ได้มีเฉพาะส้มโอที่ไปนะ ไม่ได้มีเฉพาะส้มโอค่ะ เมื่อเช้าดิฉันพูดไว้ว่าอย่างไรว่าไอ้ไหลมันอยากจะพูดเรื่องนี้ แต่มันบอกเอาไว้ก่อนเพราะอะไร เพราะมันยังไม่ได้ส่งอีแม่นอกไส้ของมันเนี่ยเข้าไปติดต่อไป เข้าไปในเพื่อที่จะหาทางเข้าหลังไมค์ให้ได้ แม้ว่าเสือกับรอนอาจจะไม่กล้าเล่าอะไรจริงๆให้คนพวกนี้ฟัง แต่พวกที่อยู่ในห้องของเสือเนี่ยก็จะมีหลายคนยอมรับหลังไมค์จากฟักกิ้งก้อย แล้วก็จะคุยกันเพื่อที่จะเอาเรื่องของอียานออกมาด่าด้วยเรื่องของสาวิตรีออกมาด่าด้วย มีฟักกิ้งก้อยกับนางต่ายวิ่งไปแล้วค่ะ ค่ะต่ายก็เนียนๆเข้าไปฟังเพลงด้วยพอเห็นต่ายมาปุ๊บโอ้โห บอกตามตรงเลยนะเนี่ย คนที่สาวิตรีสั่งให้สั่งการให้เล่นเป็นคนแรกเลยนี่นะก็ส่งข้อมูลมาให้เล่นก็คือน้าต่ายเรื่องรั้วเรื่องอะไรอุ๊ยต้องขอโทษด้วยอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเอาเข้าไปค่ะคุณมีหลักฐานไหมดิฉันอยู่กับสาวิตรีมาอย่างเงี้ย ไม่มีเลยว่าจะส่งข้อมูลอะไรให้เล่นนอกจากเราพูดคุยกันส่งรูปส่งอะไรถามปัญหากันก็ถึงจะบอกแต่ไอ้ที่บอกก็จะส่งข้อมูลไปให้เล่นไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ ไม่มีค่ะ มีฝากแซวเรื่องขายแพะอย่างเงี้ยเออมีฝากแซวหน่อยให้มันจี๊ดใจก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เอาข้อมูลไปเล่นงานไปถล่มอะไรใครอย่างที่อย่างที่เสือพูดออกมากับต่าย ส่วนอันนี้ต้องขยายดูกันนิดนึงนะคะจะเห็นว่า fucking ก้อยก็เข้าไปอุ้ยเพลงเพราะจังเลยอ่ะอุ้ยเพลงเพราะอ่ะอะไรอย่างเงี้ยประจำค่ะนี่คือวิธีการที่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็จะไปพยายามหาทางติดต่อให้ลงให้ไลน์มีหลังมุงหลังไมค์ดึงกันเข้ากลุ่มไลน์อะไรพวกนี้เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแต่ตามสะดวกนะคะอย่างที่สาวิตรีบอกนั่นแหละ สาวิตรีถูกขุดยันลากแก้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วถูกถอนขึ้นมาทั้งหมดแล้วตัวดิฉันเองก็ ไม่หวั่นอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่า fucking ก้อยจะไปเอาข้อมูลอะไรยังไงยิมอียานอย่างงู้นอย่างนี้ ดิฉันไม่หวั่นอะไรทั้งสิ้นค่ะ แต่ระวังนะคะเดี๋ยวดิฉันจะขุดไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> หมู่บ้านซื่อตรงรังสิตคลองสามน่ะร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ จำได้หรือเปล่าเอ่ยจำไม่ได้เดี๋ยวทวนความจำให้ ค่ะถ้าฟังเพลงกันแล้วเม้นเมา แซะกันขุดกัน โสเลกันแบบเหนื่อยแล้วนี่นะคะหิวก็แวะไปนะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแยกตุ๋นแยกน้ำแยกเนื้ออะไรอย่างดีดูท่าทางแล้วน่าทานมากแต่ไม่รู้ร้านจะยังเปิดอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆเป็นภาพเป็นร้านตั้งแต่ปีหนึ่งแปด แต่มาลงภาพเอาปีสองหนึ่ง ไม่รู้ว่าทำไมมีอะไรหรือถึงได้เอาแต่ภาพเก่าๆอย่างนี้มาลงเพราะอะไรเปิดอะไรไม่ได้หรืออะไรยังไง แต่ถ้ายังเปิดอยู่ก็หลายคนที่อยู่แถวนั้นลองแวะไปถามไทยนะคะรังสิตคลองสามหมู่บ้านซื่อตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเลิศรสเตี๋ยวนี่ ยังอยู่หรือเปล่านะคะตำรับโบราณด้วยนะโอ้โห ตำรับโบราณเรียกว่าตำรับเนี่ยแก่กับคุณนายที่ทำก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ก็ต้องไปดูกันค่ะ คุณผู้หญิงแม่ค้าบอกว่าเป็นคนออกแบบร้านเองตกแต่งอะไรเองทั้งหมดทุกอย่างทำเองหมดคุณท่านยังชมว่าเลิศมากคุณท่านยังมาจากสุขุมวิทยังแวะมาชิมเลยแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวเอากลับไปฝากบ้านใหญ่ด้วยที่สุขุมวิทนะคะก็ใครอยู่แถวนั้นลองแวะไปชิมค่ะ